สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 5 ของเดือนพฤษภาคม 2567 นะคะ พี่อ้อยไม่ได้ตำน้ำพริกไว้ทานเองมานานแล้วค่ะ มีแต่ตำให้เพื่อนค่ะ ไปบ้านเพื่อนก็เพื่อนก็ใช้ให้ตำไปแต่ละบ้านเราก็จะไปตำน้ำพริกให้เขากินนะ น้ำพริกกะปิของพี่เนี่ยนะ จะตำอย่างประณีตเลยนะคะ พริกตำกับกระเทียมเสร็จแล้วก็ต้องใส่กะปินะคะ ใส่กะปิเสร็จแล้วนะคะ ต้องใส่น้ำตาลปี๊บก่อน ถึงจะใส่มะนาวทีหลังนะคะ พี่ตำทีนึงตำเยอะมากเลยตำเต็มครกค่ะตำล้นครกเลยนะ ตำเอาไว้เพื่อที่ว่าทานหลายๆมื้อนะคะ ตอนนี้พี่ตำหมดแล้วค่ะ เหลือมะนาวค่ะ บีบมะนาวนะคะ พี่ก็จะขอบีบมะนาวหน่อยนะ ตรงนี้ มะนาวของพี่เยอะมากเลยค่ะ มะนาวเยอะค่ะ เนี่ยประมาณถึง 20 ลูกได้นะคะ พี่จะใส่จนหมดเลยนะคะ เพราะว่ากะปิพี่ใส่เยอะนะคะ ใส่เยอะมะนาวก็ต้องใส่เยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ต้องใส่มะนาว บีบมะนาวต้องบีบอย่างพี่เนี่ยค่ะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ ไม่ต้องใส่ถุงมือก็ได้นะคะ บีบมะนาวนะคะ ฝานมะนาวหัวท้ายนะ ฝานเอาเปลือกออกหัวท้ายแล้วก็ตัดเป็น3ชิ้นนะคะ ซึ่งจะบีบง่ายค่ะนะคะ จะบีบแบบนี้ค่ะ ใช้บีบไม่พอยังปลิ้นอีกนะคะ <laughs> ปลิ้นมะนาวค่ะ เพราะว่ามะนาวเนี่ย ถ้าเราบีบเฉยๆอย่างนี้นะคะ น้ำมันยังอยู่นะคะ เพราะว่าบีบน้ำออกไม่หมด มะนาวเดือน5เนี่ยต้องเข้าใจนะคะ มะนาวเดือน5เนี่ยมันแห้งนะ น้ำไม่ค่อยมี เราจะต้อง แล้วแพงด้วยค่ะ ลูกหนึ่งตกประมาณ 7-8 บาทนะคะ บางเจ้าถึง10 บาทเลยนะคะ ลูกใหญ่นะคะ 10 บาท คิดดู จะใส่กี่ลูกล่ะ ของพี่เนี่ยใส่แบบไม่ยั้งค่ะ นะคะ มะนาวของพี่ใส่แบบไม่ยั้งค่ะ บีบแล้วปลิ้นด้วย ปลิ้นแล้วเปลือกออก การปลิ้นแล้วเปลือกออกเนี่ยเราต้องบีบ เราต้องฝานมะนาวให้สวยนะคะ หัวท้ายต้องตัด หัวท้ายมะนาวต้องตัดค่ะ แล้วให้มันเหลือแบบนี้นะคะ เหลือแต่ มะนาวแบบมีน้ำๆเลยนะคะ แล้วเวลาบีบปลิ้นเอาออกมาเนี่ยค่ะ มันจะได้น้ำทั้งหมดนะ ใครเขารังเกียจมือพี่บอกไม่ต้อง มือพี่สะอาดค่ะ ล้างสะอาด ถ้าเราใส่ถุงมือนะคะ เราจะบีบไม่ถนัดนะคะ นี่ค่ะ มะนาวแป้น นี่ค่ะ บีบแบบนี้เลยค่ะ ไม่เป็นไรแล้วพี่กินเอง โถเพื่อนเขาเห็นเขาบอกโอ้พี่อ้อยทำไมบีบมะนาวได้เกลี้ยงจริงบอกอ้าวของพี่เนี่ยนะ เกลี้ยงเกลาเลยแหละนะ ไม่มีหรอกที่จะเสียหาย บีบให้เต็มที่เลยนะคะ พี่ล้างมือให้สะอาดเลยนะ แล้วก็บีบให้เต็มที่ นี่ค่ะ ตำน้ำพริกของพี่แบบสบายๆนะคะ ตื่นขึ้นมานะ ตั้งหม้อข้าวเสร็จนะ ทอดปลาทูเสร็จนะคะ เสร็จแล้วพี่ก็ ตั้งหลักเลยนะ จะตำน้ำพริกให้อร่อย แล้วก็ตั้งใจตำนะตำให้อร่อยเลยวันนี้นะคะ ใส่เครื่องนะคะหนึ่งตำพริกกับกระเทียมให้ละเอียดก่อนนะ พี่จะชอบความละเอียดไม่ชอบเล่นใบนะคะ พี่จะตำให้ละเอียดเลยนะ กระเทียม กับพริกเสร็จก็ต้องใส่ เขาเรียกว่า หัวใจก็คือว่ากะปินะคะกะปิของพี่เป็นกะปิระยอง แล้วก็มีกะปิใต้ด้วยนะคะ ใส่ลงไปกะปิกุ้งนะคะกะปิกุ้งฝอยใต้นะคะเนี่ยค่ะของหลานสาวเขาส่งมาให้นะคะ กะปิกระปุกนี้ค่ะ120 บาทนะคะ พูนกระปุกเลยใช้ได้นานมากเลยนะคะ อันนี้จะใส่3ช้อนโต๊ะนะคะ กะปินี้1ช้อนโต๊ะค่ะนะ แล้วก็ อันนี้1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะ1ช้อนโต๊ะพูน อันนี้2ช้อนโต๊ะ ต้องใส่แบบเยอะๆไปเลยค่ะนะ ถ้ามันไม่หวานนะ มันจะมีความเผ็ดเกินไป เราก็ต้องบีบมะนาวเพิ่มพร้อมกับ ความหวานลงไปอีกนิดนึง แต่ของพี่เนี่ยนะ มันจะกลมกลืนมันจะพอดีเลย เพราะว่ามะนาวพี่ใส่เยอะมาก พี่จะใส่มะนาวเยอะค่ะนะ เพราะว่ามันมีความเค็มนะ ความเค็มมะนาวเนี่ยมันจะไปตัดความเค็มนะคะ ถ้าหวานนำนะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เราตัดความเปรี้ยวลงไปนะคะ มันก็จะกลมกล่อม นะ พี่การทำของพี่นะสูตรนะพี่อ่ะมัน